โครงการตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นโครงการเกี่ยวกับการก่อสร้าง บ้าน หลังหนึ่งนะครับ เรามาไล่ดูทีละหัวข้อนะครับ เรามาดูหัวข้อแรกนะครับก็คือ Project Objective ก็ถาม Project Objective เนี่ยต้องประกอบด้วย สาม องค์ประกอบนะครับ อันแรกคือ what what ทำอะไรก็บอกว่าก็เป็นการสร้างบ้าน คุณภาพสูงที่เป็นแบบ Custom Home นะครับ อันนี้คือ what when ก็คือใช้ระยะเวลา ห้า เดือน how much ก็คืองบประมาณหรือว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยไม่เกิน ห้าแสน เหรียญ ก็จะครบองค์ประกอบนะครับ what when how much นะครับ ในหัวข้อที่ สอง ก็คืองานที่ต้องส่งมอบประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ อันแรกเขาก็บอกว่าเป็นบ้านที่เป็นบ้านปลูกแล้วเสร็จนะครับ ซึ่งมีพื้นที่ตามนี้มีห้องน้ำมีห้องนอนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับที่แล้วเสร็จ แล้วก็เป็นในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ ระบบทำความร้อนนะครับ ที่เป็นแบบแก๊ส furnace ที่สามารถตั้งและปรับอุณหภูมิได้นะครับ อันนี้คือเป็นงานที่ต้องส่งมอบนะครับ ถัดมาก็เป็น milestone หรือว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่อยู่ในโครงการมีอะไรบ้างนะเขาก็ระบุนะครับว่าอะไรเมื่อไหร่นะ milestone เนี่ยคืออะไรและเมื่อไหร่ นะครับ อะไรก็คือการขออนุมัติเนี่ยจะต้องได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่เกินวันที่ ห้า มีนานะครับ ถัดมาก็คือเป็นในเรื่องของงานฐานรากเนี่ยก็คือเทเรียบร้อยแล้วไม่เกินวันที่ สิบสี่ มีนา นะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของงานผนังงาน โครง งานระบบประปาไฟฟ้า ทั้งหลายเนี่ยจะต้องได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ภายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภานะครับ และสุดท้ายก็คืองาน inspection ทั้งหมดเลย เป็นการตรวจสอบครั้งสุดท้ายเนี่ยคือวันที่ เจ็ด มิถุนา ซึ่งเหตุการณ์เหล่าเหล่านี้ มันผมย้ำอีกทีนะครับว่าตัว milestone เนี่ยมันไม่ใช่แผนงานหรือว่าตารางงานนะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตเนี่ยมันจะเป็นแค่เหตุการณ์เฉยๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือว่าอะไรจะแล้วเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นการปักหมุดนะครับว่าไอ้งานเหล่านี้มันต้องเสร็จ เมื่อไหร่ งานเหล่านี้มันควรจะเสร็จเมื่อไหร่ มันควรจะเสร็จเมื่อไหร่ ซึ่งมันทำให้เวลาเรามาดู ผู้บริหาร หรือว่าลูกค้าเนี่ยมาดูคร่าวๆเนี่ยก็จะมาดูตามเป็นอาจจะเรียกเป็นงวดงานก็ได้นะครับ ว่าดูเนี่ยไอ้งวดที่หนึ่งหรือเหตุการณ์ที่หนึ่งเหตุการณ์ที่สองเนี่ย มันได้ตามที่เราคาดคาดการไว้หรือเปล่า หรือเราคาดหวังไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าเราต้องอาจจะต้องกลับไปดูแล้วว่าแผนงานที่เราทำหรือว่าที่เราทำเนี่ยจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงไม่ได้ตามที่เราคาดหวังไว้นะครับ ก็จะช่วยให้เรารีบเนี่ยปรับปรุงแก้ไขงาน ให้มันสามารถกลับมา on schedule on track ได้นะครับ อันถัดมาข้อที่ สี่ ข้อที่ สี่ ก็เป็นในเรื่องของ spec นะครับหรือว่า technical requirements นะครับก็คือเขาบอกว่าข้อแรกตัวบ้านนะครับแบบบ้านเนี่ยจะต้องได้ รับการอนุมัติและถูกต้องตามประมวลกฎหมายท้องถิ่น ซึ่งถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือเป็นพวก เขตเทศบาลอำเภอ หน่วยงานว่าง่ายหน่วยงานที่ต้องอนุมัติแบบบ้านของเรานะครับ ส่วนข้อที่สองข้อที่สองข้อที่สาม สี่ ห้าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการอ้างอิงตามมาตรฐานนะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานของ สหรัฐอเมริกานะครับก็จะดูในเรื่องของ มาตรฐานทางด้านพลังงานและมาตรฐานในเรื่องของการ ติดตั้ง พื้นผนัง ฝ้าเพดานนะครับว่ามันจะต้องได้ตาม ค่าเท่าไหร่ซึ่งอันนี้ก็ ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดเหมือนกันกับมาตรฐานของที่อเมริกา แต่ว่าเวลาเราทำตัว Product หรืออะไรก็แล้วแต่ในโครงการของเราเนี่ยถ้ามันมีมาตรฐานที่เราสามารถอ้างอิงได้และคนทำงานเนี่ยสามารถที่ไปหาเอกสารอ้างอิงได้และเข้าใจตรงกันเนี่ย ไว้ง่ายคือมีมาตรฐานอ้างอิงชัดเจนเราก็สามารถระบุในหัวข้อสเปคนี้ได้เลยนะครับ ข้อที่หกก็จะเป็นในเรื่องของตัวสเปคของโรงรถนะเขาก็ใส่รายละเอียดที่ไม่ไม่ไม่ได้มีรายละเอียดมากนักนะครับแต่เขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยตัวโรงรถเนี่ยจะต้องสามารถจอดรถขนาดใหญ่ได้สองคัน แล้วก็สามารถจอดรถบ้านขนาดยี่สิบฟุตได้อีกหนึ่งคัน นะครับ อันถัดมาข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าในเรื่องในส่วนของโครงสร้างบ้านเนี่ยจะต้องผ่านประมวลกฎหมายในเรื่องของ การรับแรงสั่นสะเทือนหรือว่าแผ่นดินไหวนะครับ ในส่วนของสเปคเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถระบุรายละเอียดได้มากกว่านี้ถ้าเราทราบ รายละเอียดและมีข้อมูลมากกว่านี้เพื่อทำให้ลูกค้ากับเราเนี่ยเข้าใจได้ตรงกันมากขึ้นหรืออาจจะเป็นเอกสารแนบเพิ่มเติมเพิ่มเติมในส่วนของขอบเขตงานก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนหัวข้อที่ห้าก็คือในเรื่องของ limits กับ exclusion นะครับเขาบอกว่าข้อจำกัด ของงานนี้คืออะไรเขาบอกบ้านเนี่ยจะต้องสร้างให้สอดคล้องและให้ตรงกับตัวพิมพ์เขียวที่ได้จากลูกค้าเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นข้อจำกัดของผู้ที่ทำงาน อันถัดมาข้อที่สองเขาบอกว่า เจ้าของบ้านเนี่ยต้องรับผิดชอบในเรื่องของงานภูมิทัศน์ก็คืองาน landscape เองนะครับคนที่ ทำโครงการนี้เขาสร้างบ้านเขาไม่ได้รับผิดชอบในเรื่องของงานภูมิทัศน์นะครับอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะไม่งั้นเดี๋ยวตอนส่งมอบงานเถียงกันแย่เลย และเช่นเดียวกันกับข้อที่สามและข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่าตู้เย็นไม่รวมอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้า ในครัวนะ ตัวเครื่องปรับอากาศ Air Condition เนาะก็จะไม่มีนะไม่ได้ส่งมอบให้ด้วยไม่ได้อยู่ในโครงการนี้แต่เขาบอกว่าเขาจะเดินสายเดินสายไฟไว้ให้นะครับ ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยเขาบอกว่า ผู้รับจ้างเนี่ยมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่จะไป subcontract หรือว่าจะไปจ้าง outsource ในการที่จะเข้ามาช่วยในการทำงานนี้ได้ อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้รับจ้างหรือผู้ที่ทำโครงการ แต่ทั้งนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย contractor หรือว่าทีมงานโครงการเนี่ยจะต้องรับผิดชอบงานของ subcontract ถ้างาน subcontract ทำงานไม่เรียบร้อยมีปัญหาเนี่ย ผู้รับจ้างเนี่ยหรือทีมงานโครงการเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบแก้ไขงานให้เรียบร้อยนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ เจ็ดเขาบอกว่าตัว ไซต์งานเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อจำกัดในการ access เข้าเข้าไปยังที่ไซต์งานคือสามารถทำงานได้แค่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ แล้วก็ ทำงานได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในการ ดำเนินงานโครงการนี้ และข้อสุดท้ายเลยก็คือเป็นการทบทวนกับลูกค้านะครับก็คือคนที่เราต้องทำการทบทวนด้วยคือ คุณจอห์นกับคุณโจแอนสมิธนะครับ ถ้าทั้งหมดที่เราพูดมา ห้า ข้อแรกไม่ได้มาคุยกับคุณจอห์นกับคุณโจแอนสมิธเนี่ยก็ถือว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะว่าทีมงานโครงการเข้าใจอยู่ฝั่งเดียว นะครับทั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ครับว่าถ้า คุณจอห์นกับคุณโจแอนสมิธเนี่ยได้มีการมอบอำนาจให้กับ ตัวแทนของเขาที่จะเข้ามาดูแล แล้วก็สามารถที่จะ accept หรือว่า reject หรือว่า request ให้แก้ไขอะไรเนี่ยถ้าเขามีตัวแทนที่มีอำนาจเนี่ยก็สามารถคุยกับตัวแทนที่มีอำนาจได้ ก็ต้องมีเอกสาร ที่ที่ชัดเจนนะครับ และหากเป็นในกรณีที่เราเราเซตทีมขึ้นมาเอง นะครับ เราไม่ได้มีผู้ว่าจ้าง หรือว่าเราไม่ได้อยู่ในองค์กรที่จะต้องทำโครงการเพื่อส่งมอบให้กับใคร เป็นทีมของเราเอง ก็จะเป็นการคุยกันภายในทีมเองนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันคือ สิ่งเหล่านี้นะ มันมีสเปคเหล่านี้นะ มันมี ข้อจำกัดข้อยกเว้นเหล่านี้นะ อันนี้คือต้องคุยกันเพื่อให้ทุกคนในทีมเนี่ยเห็นภาพเดียวกัน การทำงานโครงการถ้าในส่วนนี้เนี่ยยังไม่เห็นภาพเดียวกัน เราจะต้องทำการ พยายามทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นให้เร็วที่สุด ไม่งั้นถ้าเราไปเริ่มทำงานโครงการโดยที่เราไม่ได้เข้าใจตรงกันเนี่ย อันนี้จะมีปัญหามากในการ ในการ ทำงานโครงการ ทั้งในระหว่างที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปวางแผนงานโครงการ จะเอา ข้อมูลเอาแผนงานที่ได้ไปไปดำเนินงานโครงการจนกระทั่งจนทั้งถึงการส่งมอบงานให้ลูกค้าเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับ โอเค ในคลิปนี้เนี่ยเราก็ใช้ระยะเวลาเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าคลิปถัดไปเนี่ยในเป็นขั้นตอนถัดไปของการนิยามโครงการคืออะไร เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ